สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการ Nanette Goes Around นะคะกับแนทนะคะ วันนี้นะคะแนทก็อยู่ที่นี่ค่ะ So-K Cafe ค่ะ วันนี้ที่มาที่นี่นะคะ ก็ นอกจากดื่มกาแฟแล้วเขาเรียกว่านอกจากเอากำลังกายนะคะ เราก็มาหากำลังใจด้วยค่ะกำลังใจอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ คุณโอห์มฐิติวัฒน์นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เขามีเรียกว่าอะไรจัด Gallery นะคะ ให้กับโอห์มฐิติวัฒน์นะคะ ซึ่งตอนนี้แนทก็ยังไม่ทราบว่า ด้วยเพราะอะไรเขาถึงจัดนะคะ แต่ว่า งานนี้จัดโดยโอมชาร์มิ่งใช่ไหมคะโอมชาร์มิ่งใช่ไหมคะใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้ Gallery เขาจะมีแบ่งเป็น2ชั้นนะคะ จะมีชั้นล่าง แล้วก็ชั้นบนที่เป็นส่วนของ private นะคะ เจอรูปโปรดรูปหนึ่งที่ว่าสวยมากเลยรูปนี้ค่ะ นี่เป็นรูปภาพขาวดำของโอมนะคะอันนี้น่าจะเป็นรูปในงานของโอมแฟนมีตนะรูปนี้สวยมาก เห็นชัดๆไหม นี่นะคะ แกลเลอรี่น่ารักมากเลยอ่ะมีความแบบพิงกุเนาะสีชมพูนะคะเครื่องดื่มเราได้มาแล้วนะคะ ก็คือหลักๆก็คือในงานนี้คือสั่งเครื่องดื่มใช่ไหม1แก้วนะคะแล้วก็จะได้เป็น cup sleeve นะคะ1ชิ้นนะคะน่ารักมากเลยนี่ก็ของคนอื่นมาก่อนนะนี่ sleeve เห็นไหมเนี่ยชัดๆโฟกัสไหมสวยมากเลยค่ะแล้วก็ได้สติกเกอร์1เซตนะคะเป็น die cut นะคะ เป็นพี่โอม เป็นแฝด3นะคะพี่โอมแฝด3นะคะ แล้วก็ได้บัตรคิวใช่ไหมซึ่งเราจะต้องขึ้นไปเป็น private ใช่ไหมคะข้างบนเราได้เบอร์ที่46เขาเหมือนเขาบอกปล่อยขึ้นไปทีละ15คนใช่ไหมเดี๋ยวเรา ทุกคน section นี้น่ารักมากเลยอ่ะมันเป็นแบบเหมือนห้องนั่งเล่นน่ะดูสิแล้วก็มีแบบนี่เป็นวิดีโอด้วยวิ แล้วก็มีคนกำลัง เธอมันอันตรายเธอแพร่เชื้อไม่ได้อุ้ยฉันยังไม่เคยเห็นรูปเซตนี้เลยอะเซตนี้น่ารักมากเลยอะ แล้วก็มีเซต sportman นะคะออกกำลังกายของพี่โอมนะคะนี่ออกกำลังกายนะคะ เซตชุดนักศึกษานะคะ เซตเล่นเครื่องบินนะคะเฮ้ยแต่ว่าไม่เคยเห็นหลายเซตเลยอะ ไม่อ้อมค้อมนะขอเลยได้ไหมอันเนี้ย
ไม่ได้จ้า
น่ารักมากเลยได้มาจากไหนคะ
สุ่มค่ะ
อยากเล่นเกม
เป็นผู้โชคดีในการสุ่ม
ไม่คุยด้วยละคุณเอาจริงๆนะคุณใครได้ก็คือได้อยู่นั่นแหละ ใครไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย
ล่าสุดก็ได้อีกแล้วแต่ไม่อยากอวด
ไหนพูดใหม่สิ
ล่าสุดเพิ่งได้มาแต่ไม่อยากอวด
จำหน้าเขาไว้นะคะแล้วก็ไม่ต้องให้เขาแล้วนะตัดออกไปเลยมีคนอวดเราอะคุณผู้ชม อ๋อน่ารักนี่ ไปไหนต่อคะบอกเขาสิไปไหนต่อคะ
ไปสระบุรีไปหาลูกเขยแม่
อ๋อ
ดีนะสักหน่อยไหมเรา
โอ้โห นี่ก็จะไปหาเหมือนกัน
อันนี้กระเป๋าเธอไหม
โอ้ ขอบคุณค่ะ พี่เขาน่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ
พี่โน้ต
โอ้
ไม่พี่ได้แล้ว
เรียกคิวแล้วค่ะทุกคนตอนนี้คิวที่46ทีละ15คนใช่ไหมคะปกติแล้ว
ไม่ทีละ15ค่ะแต่เพิ่มขึ้นไปแบบพอมันหมดแล้ว
อ๋อโอเค เขาเรียกแล้วค่ะทุกคนไปค่ะ
But we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never.
พอเข้ามาค่ะมันจะมีจุดเขาเรียกว่าจุดจับฉลากใช่ไหมคะซึ่งของมันมีอะไรบ้างคะขออวดก่อน มีเสื้อนะคะ
ถุงผ้าเล็ก
ถุงผ้าใหญ่ นี่อะไรคะ
เป็น standee โฟม
คุณน่ารักแล้วก็มีโปสเตอร์และนี่นะคะ
อันนี้เป็นกระเป๋าโปสเตอร์แล้วก็มีสลิปครับค่ะ
โอ้ย ดวงไม่ดีด้วยอ่ะทุกคน
อันนี้เลขอะไร
ก่อนนะมันจะได้อะไรหนอ
อันนี้คือเลขอะไรคะ
ไม่บอกค่ะ
ฉันว่าฉันไม่ดีแล้วแหละได้ของมาเลข4ซีเลย
อุ้ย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  เป็นกระเป๋าผ้าเล็กค่ะ
โอ้
น่ารัก
ได้แล้วค่ะคุณค่ะ
ขอลองจับเลขได้ไหมคะแต่ว่าไม่เอาของ
น่ารัก <sighs>
แล้วนะมีคือแล้วนะ
<sighs>
อยากรู้ไงว่าอันนี้คืออะไร
แล้วทำไม cup sleeve มันหายไปไหนหมดอะคะ
ผมไม่เห็นเสร็จนั้น
ค่ะเมื่อกี้อันนั้นเสร็จนั้นมันคือหมดแล้วเลยคนสุดท้ายที่คนนี้ค่ะ
พี่คนสุดท้าย อันนี้คือคนสุดท้ายนะคะ
เอามาอวดดิเอามาอวดดิเอามาอวดดิ
อยากรู้แต่ว่า
โอ้ย cup sleeve น่ารักมากเลยเป็นนี่ด้วยอ่ะเป็นปีกด้วยอ่ะ
อันนี้คือคนสุดท้ายที่ได้นะคะ ไม่ค่อยอยากอวดเลย
คนสุดท้ายอ่ะ
We can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
เฮ้ยฉันชอบรูปนี้มากเลยน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วเขามีอธิบายด้วยนะคะ ว่าแต่ละคนที่ถ่ายรูปมา แบบทำไมแล้วก็แบบถึงความรู้สึกเนาะน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วมีรูปรวมพลแต่ละที่นะคะ รูปพี่โอมน่ารักมากเลยข้างบนนี้
Said it,
เฮ้ยร้องไห้จริงจังอ่ะเฮ้ยร้องจริงอ่ะร้องจริงอ่ะ
เขาไม่ได้ร้องเล่น
จริงจังอ่ะมึงอ่ะจริงจังเวอร์มากอ่ะร้องไห้ น้ำตาลูกผู้หญิง เอาซะหน่อย
Like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still
อันนี้สำหรับ Gallery นะคะ So-K Cafe นะคะ ที่ตลาดน้อยนะคะวันนี้ก็ขอปิดคลิปเท่านี้นะคะ ไปกับน้องโอมนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็ดูเทปหน้านะคะเราจะพาทุกคนไปไหนที่ไหนยังไงนะคะ กับ NanetteGoesAround ค่ะ บ๊ายบายค่ะ